พระคาถาประสบเนตร เสน่ห์แห่งดวงตาที่ผู้ใดสบแล้วมิอาจลืม ในยามรุ่งเช้า แสงแดดแรกสาดต้องดวงตาของน้ำอ้อย หญิงสาวผู้มีชีวิตเรียบง่าย แต่หัวใจเต็มไปด้วยรอยแผลแห่งความรัก เธอมักเดินผ่านฝูงคนโดยไม่มีใครเหลียวแล จนกระทั่ง วันที่เธอได้พบพระคาถาประสบเนตร จากพระชราผู้หนึ่งในวัดเก่าแก่ จักขุพันทัง จักขุพันทัง พระอรหังพันจักขุ สวด3 5 7 หรือ 9 จบก็ได้ เมื่อใจสงบ ดวงตาย่อมมีพลังแห่งเมตตา ผู้ใดสบตาจะเห็นแสงงามจากภายในเจ้า จักขุพันทัง จักขุพันทัง แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ผู้คนที่เคยเดินผ่านกลับหยุดสบตาเธอด้วยรอยยิ้ม แม้ชายที่เคยเมินเฉย ก็รู้สึกราวต้องมนต์แห่งแววตานั้น เพราะเสน่ห์ที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ใบหน้า แต่อยู่ในแววตาแห่งเมตตาที่เปล่งจากหัวใจบริสุทธิ์ พระคาถาประสบเนตร เสน่ห์จากจิตที่สว่าง ดึงดูดทุกสายตาให้หลงใหลโดยไม่รู้ตัว สาธุ